ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ไปอยู่กับประวัติของ Eleven นะครับ Eleven ใน numberblocks นะ ประวัติ Eleven จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย ซึ่ง Eleven นะครับ จะมีฐานะเป็นเพศชาย แล้วก็จะมี งานอดิเรกนะครับ ก็คือเล่นฟุตบอล เขาเป็นนักฟุตบอลนะครับ เขาอาจจะเป็นนักฟุตบอลก็ได้นะ เขามีฐานะเป็นนักฟุตบอลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เขาอายุน่าจะประมาณ11 ปีแล้วนะ เขาประมาณ11 ปี เขาอายุประมาณ11 ปี ใช่นะครับ กำเนิดจาก Ten ครับ Ten กับ one อะมารวมกันกลายเป็น Eleven ท่านั้น มันก็เหมือน เอิม เอิม เอิมเอ้ย วันนี้ผม คิดว่าคลิปนี้มันจะออกมาเป็นอะไรนะ ต่อไปนะครับ ก็คือ สถานะเป็นเพศชายเลยนะครับ ก็อันนี้เกิดดีแล้ว ครับ เขาชื่อเอเลเว่นนะครับ แล้ว ชื่อจริงของเขาครับ มันอาจจะ ชื่อจริงของเขา ก็คือ Eleven อย่างเช่นเคยครับนามสกุลไม่รู้ ผมพูดว่าอาจจะก็ได้นะ อาจจะไม่มีชื่อจริงกับไม่มีนามสกุลนะครับ สมชาย ไม่มีนามสกุลได้ไง ผมก็ไม่รู้ว่ามันมี ตัวละครที่มีนามสกุลนะ แต่ผมไม่รู้นามสกุลของเขาว่าชื่ออะไร กุยซิงมั้ง <laughs> ก็ไม่ทำหน้าเบื่อได้ไง ไม่งั้นตัวตบหน้าหรอก ก็ยังไม่เสียเวลาเราไปครับ เราไปเปิดคลิปกันได้ดีกว่า วันจูวันจูที่เอ้ย เปิดมานะครับ ก็จะ
What should we play today?
เล่น โอ้โห ตัวละครที่โผล่มาแค่ ตอนเดียว โอเคแล้ว โอเค ต่อไปก็ โอเค แค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่ได้กีฬาแล้วก็แค่ search ไปดูเองแล้วกันนะครับ
10 and 1, 10 and 1 is 11. And 10 and 1 more is 11.
เย้ ต่อไปก็เข้าสนามครับ โอเค จบแล้ว ทำไมมันสั้นจัง และขนาดนิสัยของเขาครับ เขาว่าเขาก็จะชอบเรียกให้พวก เหล่ามิน numberblocks แล้วครับมาเล่นบอลกับเขาด้วย ไม่รู้ทำไมครับ ก็คือเขาเป็นฐานะเป็นนักฟุตบอลก็ดีแล้วไง ฐานะเป็นนักฟุตบอลนะ ไม่รู้ไปเป็นอย่างนั้นทำไมฟุตบอลไม่มี เอามันเป็นกีฬานะ เล่นฟุตบอลโคตรเก่งอะแถมเป็นฐานะเป็นนักฟุตบอลก็ไม่แปลกนะ ทำไมไม่เป็นคิวเลยอะ ทำไมไม่เป็นตัวที่สามารถกลายเป็นคิวได้อะ อย่างเล่นเอกอะทำไมถึงไม่เล่นกีฬา ก็เป็นคิวได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ คิวถ้าพูดถึงคิวต้องพูดถึงคิว เออถูกแล้วคิวอะ อ่ะ ก็ไม่เสียเวลาไปเลยนะครับ ก็ลอสไอคิว ไม่คิวก็เอาวันเป็น ฟุตบอลก็ได้นะ วันก็เป็นคิวเหมือนกันก็ไม่แปลกใจนะครับ ว่าทำไมถึงไม่เป็นคิว ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ